ขาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วง เช้าพี่น้องลงมา ตัดหญ้าคือเก่าครับ เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ผมปลูกไว้สิบห้าไร่นะครับ ผมก็เริ่มปลูกมาเรื่อยๆพี่น้องปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ปลูกมาจนกว่าได้สิบห้าไร่ปลูกง่ายพี่น้องครับ ปลูกง่ายขยับขยายมานะครับ อืมปลูกมาเรื่อยๆจนได้สิบห้าไร่นี่ก็ตัดมาเรื่อยๆคือกันพี่น้องนี่แดดก็ออกพอดีนะครับ ผมก็ได้ลงมา ตัดหญ้าให้งัวคือเก่านะครับ นี่ ปลูกแพงโกล่าเป็นหญ้าที่ ปลูกง่ายแล้วก็เจริญเติบโตเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตสูงต่อไร่เด้พี่น้องครับ ถ้าเพิ่นงามๆเนี่ยครับ ได้อายุถึงสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนพี่น้อง ผมเคยตัดแบ่งท่อนพันธุ์ให้พี่น้องเฮากะ นี่แหละครับ ได้สองตันต่อไร่นะครับ ได้สองตันต่อไร่ นี่ อันนี้หญ้าเดือนเดียวเลยพี่น้องครับ เดือนตุลาครับ เดือนที่แล้วครับ ที่ผมตัดแล้วก็ ช่วงนั้นก็น้ำก็ท่วม นะครับน้ำลดลงแห้งลงมันก็ยืดเลยครับนี่ครับงามเลยนะครับ งาม ยืดขึ้นตามน้ำแล้วนี่น้ำก็แห้งแล้วพี่น้องบกแล้ว นะครับผมก็ตัดมาเรื่อยๆแบบนะครับ บรรยากาศคอกงัวก็อยู่ไกลๆพี่น้อง กำลังงามเรื่อยๆ ฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับนี่ครับแพงโกล่า เป็นหญ้าที่ งัวกินดีเลยพี่น้องแพงโกล่าเนี่ยครับผมเก็บไว้แต่ก่อนผมปลูกหลายสายพันธุ์หญ้าพี่น้อง แต่ได้ไปสังเกตเบิ่งชมเบิ่งว่าการกินของงัวนะครับ แพงโกล่าเนี่ยเป็นหญ้าเส้นน้อยงัวก็กินเบิดแล้วก็ข้อดีของเพิ่นก็คือ ทำเป็นหญ้าแห้งได้พี่น้องครับทำเป็นหญ้าแห้งได้ แต่ปีนี้ผมบ่ได้ทำนะครับ เพราะว่า น้ำหลายครับน้ำขังหลายก็เลยบ่ได้ทำ นะครับบ่ได้ทำนั่นก็ถังเก็บน้ำผมนะครับทำถังเก็บน้ำไว้ ให้ใส่น้ำทำการเกษตรปลูกผักปลูกมีใส่นี่แหละครับปล่อยใส่หญ้าน้ำครับนี่ครับถัง น้ำขึ้นไปพักไว้ ครับการเตรียมพร้อมต่อไปก็ต้องเตรียมน้ำนะครับคือน้ำนะครับ นี่กำลังขึ้นนี่ผมก็ตัดช่วง นี่ครับช่วง เดือนตุลานะครับผมก็จะเริ่มเติบโตตัดหญ้าได้นะครับ ทุกปีนะครับ ถ้าตัดหญ้าเพียงโอล่าเนี่ยครับผมจะตัดเดือนตุลานะครับพยายามตัดให้ได้หลายที่สุดนะครับ เดือนตุลาเนี่ยครับเพราะว่านี่แหละครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวจิกาปลายเดือนแบบนี้ครับชมเลยนะครับ นี่คือหญ้าเดือนหนึ่งครับเดือนตัดเดือนตุลาหญ้าเพิ่นก็มาจะเริ่มเติบโตเดือนพฤศจิกานะครับพฤศจิกาได้เลยครับนี่แหละครับ พอได้ตัดรอบนะครับเพราะว่าช่วงพฤศจิกานี่ก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับยังบ่ได้อัดฟางนะครับ ก็ต้องอาศัยหญ้าแปลงหญ้าตัดหญ้าให้งัวกินคือเก่านะครับ ต้องเตรียมพร้อมไว้นี่ผมก็ลงมาตัดคือเก่าครับพี่น้อง ตัดคือเก่าก็จะได้ขนขึ้นไปก่อนนะครับ ผมก็จะผมปล่อยลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงปล่อยผมปล่อยลงเมื่อวานนะครับปล่อยลงแล้วนะครับ เก็บภาพฝากพี่น้องเฮาหญ้าล็อกนี่ครับมันก็สิมีให้งัวกินช่วงเดือนมกราได้พี่น้องครับนี่ หญ้าแปลงนี้นะครับ นับไปเลยครับจากนี่ปลายเดือนพฤศจิกาไปหาธันวามกราสองเดือนพี่น้อง นี่ครับเพราะว่าเพิ่นจะเลื่อนเติบโตเร็ว แต่ถ้าตัด ไปปลายเดือนธันวาเนี่ยพี่น้อง อากาศเย็นน้ำหมอกแห้งนะครับหญ้าเพิ่นบ่ยืด บ่จะเลื่อนเติบโตมันห่อโตพี่น้องครับ นี่คือที่ผมได้เห็นมาทุกปีนะครับผมปลูกหญ้ามานี่ครับเข้าสู่ปีที่แปดแล้วครับเพงโกลานะครับ นี่ครับนี่มันก็จะเลื่อนเติบโตแบบนี้พี่น้อง เร็วนะครับเร็วนี่ครับ เบิ้งเลยครับชมเลยหญ้าเพิ่นขึ้นเร็วมากๆเลย นี่ครับเป็นมันเป็นทอนเป็นกั้นไว้ให้เห็นอยู่ครับตัดขึ้นไปขึ้นไป นี่ครับนี่ก็อีกล็อกนี่เป็นแปลงปล่อยนะครับผมก็เลยสิเก็บแล้วครับเก็บลวดหนามเก็บเสาออกเพราะว่าผมสิเปิดเป็นแปลงตัดเบิดเลยนะครับ อืมเพิ่มอีกผมก็จะเอาไว้อยู่สองล็อกก็พอนะครับ ล็อกสองไร่ครับด้านบนนี่สามไร่เป็นห้าไร่นะครับผมก็จะเปิดไว้เปิดนี่กว้างเลยนะครับเก็บเป็นแปลงตัดคือเก่า นะครับนี่ตัดเสร็จแล้วผมก็ลงมาตัดนี่ต่อแบบนี้แหละครับหญ้าเพิ่นสิหมุนรอบพอดีนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการเฮาต้องนับเดือนพร้อมพี่น้องต้องนับเดือนหญ้าออกพร้อมนะครับหญ้าออกหมายถึงว่าเฮาได้ตัดนะครับนี่ผมนับไว้กะว่าหญ้าแปลงนี่ผมต้องมาตัดเดือนพฤศจิกานะครับ นี่ คือผมตัดเดือนพฤศจิกา หญ้าแปลงนี่มกรา นี่ครับไปหากุมภางัวก็ได้กินแล้วครับสองเดือนธันวามกรานี่ งัวได้กินแล้วครับนี่ครับผมก็จะสูบน้ำใส่ เตรียมพร้อมไว้เข้าสู่หน้าร้อนหน้าแล้งต่อไปพี่น้อง นี่คือต้องเตรียมไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้ข่าวราคางัวก็เริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้องครับราคางัวก็เริ่มดีขึ้นหลายนะครับดีใจนำพี่น้องเกษตรกรเฮาทุกคนนะครับเฮาก็เป็นหน้าที่อาชีพของเฮานะครับคนรักงัวหัวใจเกษตรก็คือกันนี่แหละครับ อยู่แบบนี้นะครับเลี้ยงเลี้ยงงัวต้องมีแปลงหญ้าไว้นะครับท้ายคลิปนี้ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพรในดีพรในเลือดดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ